สวัสดีแม่แม่ป้าป้าลุงลุงวันนี้มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่า วันนี้น้องสมใจจะ มาดักกับดักหนูอีกแล้วครับ เพิ่งแต่เมื่อวานนี่ไม่ได้หนูเนาะวันนี้น้ำใจก็เลย เตรียมกับดักมามาลายเลยเนาะเพื่อจะกับดักหนูจะดักหนูเนาะพี่น้อง มื้อนั้นบ่ถึกมื้อนี้ก็เลยมาแก้ตัวเนาะ ป้าป้าลุงลุงอย่าเพิ่งเบื่อน้องสมใจนะ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวและฤดู ดักหนูด้วยก็เลยเฮ็ดคลิปซ้ำๆดักหนู แล้วก็ให้ป้าป้าลุงลุงติดตามต่อไป วันนี้จะตั้งใจดักหนูเยอะๆเลย ป้าลุงลุงเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ป้าป้าลุงลุงอย่าเพิ่งเบื่อน้องนะ ช่วงนี้ ทำคลิปดักหนูอย่างเดียวเพราะมันเข้าฤดู หนาวอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ จะถ่ายทำการดักการกู้ว่างและการจับหนูช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ยสอนพาพี่น้องนี่แหละ ถ้าให้ผมถ่ายทำ ลักษณะไหนแบบไหนคอมเมนต์ทางช่องปุรินเลยนะครับ ไปเลยครับวันนี้อากาศฟ้าๆครึมๆส่องไปอากาศฟ้าๆครึมๆสวยงามมากเลยครับ คันพร้อมแล้วเดี๋ยวถ่ายการถ่ายการเดิน ให้พี่น้องดู ป้าป้าลุงลุงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับติดตามไปด้วยกันครับไปกันเลย
อุ้ย อุ้ยมันตกจริงๆ
นายก็ได้ครับไปเลยเตรียมบ้าง
อืม โอ้ยพี่น้องไปเศร้า
โอ้ย อ๋อมานพี่น้องนี่ บ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องตัวหนูนะพี่น้องเนาะ ถึกแห้วเขาเนาะพี่น้องบ่แม่นของน้องสมใจพี่น้อง อ่ะบ่อยากเอาของเขาเนาะพี่น้อง เขาก็หากินคือกันพี่น้อง อ่าบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านอายบ่กินดอกอายบ่กินดอกตัวหนูนะ ต้องย่านบ่ต้องย่าน อ๋อ งามแห่งเลยพี่น้อง เออยันครบด้วยพี่น้อง มาแห่งเลยผู้นี้เนาะพี่น้องจักเป็นไผพี่น้อง ว่า นี่พี่น้องนะ นะนะนะ เสื้อนี้ของติดเราเว้ย บ่ถึกหนูก็เลย แบบมาถ่ายคลิปหนูเขาอีกพี่น้อง <laughs> ว้ามันห้องกราบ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 เอาพอพอ พอพอพอ
บาลามีอยู่ สวดมากเลย บาลา นะ
อืม ไปไปพี่น้องเมื่อเมื่อ เอาไปถือเอาไปอย่าอย่าเล่น เดี๋ยวมันหลุดเขาให้มึงจังเลย สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมาถือครับพี่น้อง มีแต่จับอย่างเดียวพี่น้อง จับพี่น้องเห็นจับบ่ได้เห็นพี่น้อง บ่ได้มากับย่านนะพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้อง วิวงามงามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ โอ้เห็นหนูเขาเป็นตาสะอ่อนแห่งอะไรพี่น้อง จักกับดักไปเนาะพี่น้องมาเนี่ยมานาดีก็หล่อไอ้ น้ำใจผมบ่ทึกมื้อนี้เอ้ยพี่น้อง อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจเขาลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องขออนุญาตนกเมืองคนเดียวเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่น้อง เฮ้ยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเลยนะ ตั้งใจมากที่มาใส่วันนี้เฮ้ยหยุด เฮ้ยตั้งใจมากเลยเอากลับมาตอนเช้าสุดท้ายก็บ่ถึกหนูแถม มีอุปสรรคนำมีฝนตกกุยๆอยู่ อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอทากินหนูสุดท้ายก็บ่ได้กินซ้ำหนูนะพี่น้องก็ได้กินฝนตามแล้วนี่หยุด โศกไม่มานเลยไม่ได้จักตัวเลยแต่เช้านี้หยุดเลย ไปเห็นแต่หมูได้แต่ตัวเองกลับไม่ได้จักตัวเลย อิจฉาจังเลยเห็นคนได้แล้วก็อิจฉาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายแต่หนูเขาหนูตัวเองบ่มีเลยคิดว่า สมใจไม่ได้จักตัวเลยแถมไม่มานด้วยผิดหวังมากเลย เลยเลยพอแล้ว เลยหยุด ตอนแรกคิดจะท้อแล้ว เลยหยุดเลย ก็อุตส่าห์ทำกับดักหนูมาเยอะ สุดท้าย ดักก็ไม่ถืกซ้ำหยุดเลย จะให้ป้าป้าลุงลุงได้ดูว่าได้หนูเยอะอะไร จะให้ดูว่าหนูได้หนูเยอะ หยุดเลย แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อสู้ต่อครับป้าป้า เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปหาที่ใหม่มองใหม่ ดูเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนครับ ช่วยเป็นกำลังช่วยเป็นกำลังใจให้น้องสมใจด้วยหยุดนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องสมใจด้วยน้องสมใจจะสู้ต่ออุตส่าห์ตากแดดตากฝนนี่แหละที่ไปใส่กับดักหนูสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรเลยครับป้าป้าลุงลุงนี่ก็อยู่ไทยอยู่ฮอดเฮือนแล้วเนาะ แม่เฮาก็ทากินก็บ่มีพี่น้องก็เลยแบบนี้แหละป้าป้าลุงลุงเอ้ย มื้ออื่นจะมื้ออื่นบางทีมันจะได้ก็ได้หนูนะ มื้อนี้มันไม่มานเลยครับป้าป้าลุงลุง ยังไงก็ติดตามน้องสมใจทางช่องปุริน CHa Nael คือว่า คือเดิมคือเก่านะทางช่องปุรินคือคือเดิมคือเก่านะครับป้าป้าลุงลุง สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนป้าป้าลุงลุงกับฝากติดตามคลิปตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้น้ำใจขอลาไปก่อน ตากแดดตากฝนแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องขอนับเด้อพี่น้องสวัสดีพี่น้อง